ว่าไงวัยรุ่นขาโจ All New สี่ประตูค่างวด หกพัน บาท โอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับ ดูดสดท่ออินตรงอินเตอร์ พัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำเนียนๆไล่ข้างเล็กน้อย ฝากระโปรงทำสีขาวครับผม โอ้โห อย่างโหด อย่างโหดครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ ยางยีราฟโอ้โห วัยรุ่นจ๋า ชม ชมด้านใน ชมด้านใน เบาะสีแดง ตีตู้ลำโพงซ้ายขวาครับ Defi วัดบูธ ไมล์เจ็ดหมื่นโล หัวเกียร์ซิ่งอีกต่างหากวัยรุ่นจ๋า เอาดูด้านหลัง มีค้ำเคแล้วก็เครื่องเสียงด้วยนะวัยรุ่นจ๋า ฟังเสียงท่อ ฟังเสียงท่อ ว้าวโอ้โห โหดอีกแล้ว ขวางทางนะ ฟรีดาวน์กับค่างวด หกพัน บาทครับวัยรุ่นจ๋าออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว ได้กระบะสายซิ่งสี่ประตู All New เสียงหวานเสียงโหด แบบนี้ แบบนี้เลย ชุดแต่งครบคันครับวัยรุ่นจ๋า ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเสี่ยยะจัดให้วัยรุ่นนะ ดูแล้วเนาะมา ออกรถศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ ปีแรกผ่อน หกพัน ปีต่อไปผ่อน เก้าพัน ใครหาอยู่ ใครหาซิ่งซิ่งโหดๆแบบนี้อยู่ รีบเลย มีคันเดียวนะจ๊ะวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว